อาการอย่างไรที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้ขึ้นตานะครับ ก็เป็นภาวะที่เจอได้บ่อยมากนะครับ อาการเด่นมากเลยของภูมิแพ้นะครับ ก็คือมีการคันตาครับ คันแล้วก็แบบอยากจะไปขยี้ตาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีหวัดภูมิแพ้อย่างอื่นเนี่ยร่วมมาด้วยนะครับน้ำมูกไหลจามนะครับ หรือบางคนก็มีหอบหืดมีผื่นแพ้เนี่ยร่วมด้วยก็เจอได้บ่อย เป็นภาวะที่เจอได้ตั้งแต่ในอายุน้อยๆเลย ก็ควรจะดูแลรักษาตั้งแต่ระยะแรกนะครับ ถ้าคันขยี้ตาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ผิวกระจกตาก็จะมีการถลอกนะครับ ก็จะเจ็บเคืองแพ้แสงลืมตาสู้แสงไม่ไหวนะครับ รวมทั้งการมองเห็นที่แย่ลงเรื่อยๆได้ สายตาก็จะเปลี่ยนไปมากขึ้นด้วยได้นะครับ สาเหตุของภูมิแพ้นะครับ ก็เป็นจากภายในนะครับ อาจจะมีทางพันธุกรรมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยซึ่งจริงๆคือทำงานมากเกินไปนะครับได้รับสิ่งกระตุ้นบางอย่างเนี่ยแล้วก็ มีการหลั่งสารเคมีบางอย่างออกมาเยอะมากเกินไปทำให้มีอาการต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ตานะครับทำให้แดงขึ้น เคืองขึ้น คันขึ้น แล้วก็มีอาการต่างๆตามมา เป็นผลแทรกซ้อนตามมาได้ครับ วิธีวินิจฉัยภูมิแพ้ที่ตานะครับ ควรจะมาพบจักษุแพทย์นะครับ อย่าเพิกเฉยแล้วกันนะครับ ในเด็กที่มีการคันขยี้ตาเนี่ยคือไม่ใช่ภาวะปกตินะครับ คนปกติก็ไม่ควรจะต้องมี อาการขยี้ตาอะไรนะครับ เพราะว่ากระจกตาเนี่ยแล้วก็ลูกตาเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อนโยนมากนะครับ ถ้าขยี้ตาไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีโรคแทรกซ้อนตามมาทำให้การมองเห็นระยะยาวเนี่ยแย่ลง ได้ไปตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอาการคันตาเคืองตา แพ้แสงสู้แสงไม่ได้ เด็กก็อาจจะมีกระพริบตาบ่อยๆนะครับ รวมทั้งสายตาสั้นหรือทั้งสายตาเอียงเนี่ย ขยับมากขึ้นเนี่ย อันนี้เป็นอาการเตือนแล้วว่าภูมิแพ้เนี่ยที่ตาน่าจะเป็นได้นะครับ วิธีการรักษาภูมิแพ้นะครับก็มีหลายขั้นตอนนะครับ ก็มีการตั้งแต่ตรวจว่าภูมิแพ้เนี่ยเป็นจากอะไรนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่เราแพ้เนี่ยได้ยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ การดูแลที่สำคัญเลยคือพยายามอย่าให้เขาไปขยี้ตานะครับ เพราะลูกตาเขาก็จะ แย่ลงเรื่อยๆในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นการประคบเย็นเนี่ยก็ช่วยเยอะนะครับ แล้วก็การใช้ยาน้ำตาเทียมแล้วก็ยาหยอดที่เหมาะสมเนี่ยก็สามารถคุมภูมิแพ้ได้นะครับ โดยที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำร้ายดวงตานะครับ ในคนที่กระจกตามีความสั้นเอียงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังละภาวะกระจกตาโก่งเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเป็นภาวะแทรกซ้อนตามมาได้นะครับ การดูแลรักษาตั้งแต่ระยะแรกเนี่ยทำให้ เด็กและก็คนไข้เนี่ยมีการมองเห็นที่ดีที่สุดในระยะยาวได้ครับ ที่ Bumrungrad ของเรานะครับก็มีจักษุแพทย์ทางด้านกระจกตานะครับ รวมทั้งกุมารแพทย์ทางด้านโรคภูมิแพ้นะครับ สามารถร่วมมือกันนะครับในการรักษาคุมภูมิแพ้ทั้งระบบภายในด้วย และก็ที่ตาด้วยนะครับ อย่างครบถ้วนตามขั้นตอนนะครับ ก็ทำให้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ทำให้เขามีการมองเห็นที่ดีที่สุดในระยะยาวนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาตรวจรับการรักษาที่ Bumrungrad ได้ครับ